รองเท้าอะไรอ่ะเขาขายตั้งเกือบสองล้านคู่อ่ะในช่วงปีเดียวอ่ะ
เป็นเป็นรองเท้าของแบรนด์ฝรั่งเศสนะครับอ่าชื่อเขาสะกดว่า V E J A นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าอ่านเป็นภาษาฝรั่งเศสต้นตำรับเนี่ยเขาจะออกเสียงตัว J เป็นชอช้าง
โอ
นะฮะคล้ายๆอย่าง
อ๋อ
้
นั้นก็ชื่อเวชา
อื
เวชา
อ่าน
ม
อ่านแบบฝรั่งเศสนะครับแต่ถ้าคนฝรั่งอังกฤษทั่วๆไปก็จะอ่านเวจา
ค่ะ
ค่ะ
นะครับก็เป็นตัว J แต่มีอเมริกันนี่แหละชอบเพี้ยน ชอบอ่านอะไรแปลกๆ เขาก็อ่านเวฮา เหมือนเวลา
โอ้
<laughs>
เขาอ่าน
เวหาเหรออืม
บาฮา
อ่าค่ะแล้วยังไงทำไม
แคลิฟอร์เนียเงี้ยบาฮาแคลิฟอร์เนียที่จริงก็สะกดเป็นบาจาใช่ไหม
อ๋
อ่
อันนี้ก็อ่านเว
อ
า
ฮานะครับตัว J ไปออกเสียงเป็นฮอนกฮูกแต่
แล้ว
<chuckles>
เอาเอาต้นตำรับดีกว่าฝรั่งเศสเขาชื่อเขาเวชาก็เรียกเขาเวชา
แล้ว เวชา
เวชาอื
ให้ให้ให้เหมือนต้นตำรับ
ม
ให้เหมือนต้นตำรับเนาะจาก
ดีกว่า
ค่ะ
นะครับ
ฝรั่งเศสแล้วทำไมมันมันดียังไง
คือ คือคือต้องบอกว่าอย่างนี้เป็นเป็นเป็นเคล็ดอันหนึ่งนะฮะบอกว่าในหลายๆธุรกิจเนี่ยอ่ามันมีการแข่งขันกันมาสูงอย่างเช่นธุรกิจเนี่ยรองเท้า sneaker เนี่ยนะฮะ
อ่า
อ่าก็มีการแข่งขันสูงเราก็รู้จักแบรนด์ต่างๆมากมายทีนี้ถ้าคุณเป็นหน้าใหม่เข้าไปแข่งในมาตรฐานเดิมๆเข้าไปแข่งในเวทีเดิมๆเช่นแข่งเรื่องแบบอ่าคุณภาพของพื้นนะอันนี้มี Air Bubble Support นุ่มเนิ่มอะไรวิ่งดีหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณก็ยากที่จะไปแข่งขันกับคู่แข่งที่แข็งแรงแล้วก็มีมาก่อนนานๆได้
อืม
อืม
ใช่ไหมฮะบางทีเงินทุนเขาก็หนากว่าแล้วก็
ค่ะ
มีเทคโนโลยีที่สูงกว่าก็ค่อนข้างยากแต่นี้ด้วยความเป็นแบรนด์ใหม่เนี่ยจริงๆตั้งแต่ตอนต้นกำเนิดของเวชาเนี่ยเขากำเนิดมาประมาณปีสองพันสี่
อืม
ค่ะ
นะฮะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างใหม่แต่ว่าเขาก็มองออกบอกว่าเออเข้าเข้าไปเล่นในสนามเดิมไม่ได้
ค่ะ
อืม
แต่จุดหนึ่งเนี่ยที่เป็นเป็นเป็น inspiration ของเขาเนี่ยก็คือคนที่เป็นเจ้าของซึ่งเป็นเพื่อนกันสองคนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อ่าก็เป็นชาวฝรั่งเศสสองคนเขามีไปทำงานด้าน audit ในโรงงานของของ sneaker แห่งหนึ่งนะครับซึ่งเขาพบว่าในในโรงงานนี่มีปัญหาที่เขาเห็นมากมายเช่นปัญหาเรื่องการเอาเปรียบแรงงานนะแล้วก็การไม่รักษาสิ่งแวดล้อม
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยตั้งมั่นเลยบอกว่าถ้างั้นเขาจะทำเวเวชาเนี่ยออกมาบนบนมาตรฐานนี้นะครับซึ่งเขาดูแล้วด้วยความที่เขาเป็นนักบัญชีเนี่ยนะฮะเข้าไปออดง audit เขาก็เห็นตัวเลข
ค่ะ
เขาก็ดูแล้วบอกว่าจริงๆเนี่ยอ่าค่าต้นทุนเนี่ยของทำการทำรองเท้านี่มันแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของราคาขายเอง
อืม
นะครับแต่ว่าอีกตก สามสิบเปอร์เซ็นต์มั้งนะครับจะเป็นค่าการตลาดซึ่งแพงนะครับเขาก็มีความรู้สึกว่าถ้าเอาค่าการตลาดเนี่ยใช้ให้มันน้อยลงได้ด้วยความชาญฉลาดเนี่ยแล้วก็กลับมา ให้สิ่งที่ดีกับกับกับแรงงาน นะฮะก็เป็นพื้นฐานที่ดี แล้วก็เลือกอาจจะวัสดุที่อาจจะแพงขึ้นในในช่วงแรกนะครับ แต่ว่ารักษาสิ่งแวดล้อม
อืม
จนในสุดเขาก็เลยคิดว่าถ้างั้นเขาจะทำแบรนด์ sneakers เนี่ยนะครับที่ใช้วัสดุที่รักโลกหมดเลย
ค่ะ
แล้วก็ process ขั้นตอนในการผลิตต่างๆเนี่ยก็ดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างดี แล้วก็ไม่มีการเอาเปรียบแรงงานนะครับให้ผลตอบแทนให้สวัสดิการอย่างเต็มที่
อืม ค่ะ
เขาก็ตั้งมั่นอยู่บนนั้นนะครับ ซึ่งมันเป็นยุคของ Green Marketing White Marketing นะฮะซึ่งซึ่งสร้างความแตกต่างของสินค้าได้ด้วยจุดนี้
อื
นะครับ
อืม
ม
แล้วพอมีภาพลักษณ์ที่ดีเนี่ย มันจะมีคนกระโจนเข้ามาใช้เอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนดัง
ค่ะ
อืม
นะครับ คนดังที่เป็นเซเลบริตี้ต่างๆเนี่ยพอหันมาใช้เนี่ยก็จะเริ่มเป็นกระแสนิยมขึ้นมา ก็นำกระแสนิยมต่อยอดโดยไม่ต้องจ้างนะ รู้ว่าใครใช้เนี่ยก็เอามาเผยแพร่ให้ดูทางออนไลน์นะ
อ๋อ
ค่ะ
ครับก็ใช้งบประมาณโฆษณาน้อยมากเลยกับ
อืม
อ้อ
แบรนด์นี้
ไปประหยัดตรงนั้น
ใช่ แล้วก็เอาเงินที่ที่ พึงจะต้องใช้ในทางด้าน marketing ทางด้านโฆษณาเนี่ยเอาไปทำอย่างอื่นนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเป็นแบรนด์ฝรั่งเศสก็จริงแต่ในสุดเขาก็ค้นพบว่าการที่จะผลิตให้ได้ ทั้งวัตถุดิบทั้ง แรงงานที่ดีเนี่ยอยู่ที่บราซิล
อืม
นะฮะหนึ่งก็คือบราซิลเป็นประเทศที่มียางเยอะยางพารา นะเนี่ยน่ามาทำในประเทศไทยมากเลยนะ
<chuckles>
เพราะเพราะเพราะบ้านเราก็ประสบปัญหาเรื่องยางพาราอยู่นะครับว่าไม่มีตลาดขาย
ค่ะ
มันมียางพาราแท้เนี่ยซึ่งทำเป็นพื้นรองเท้าได้ดีนะครับในขณะเดียวกันก็มีวัสดุอื่นๆด้วยเช่น เรื่องของสมมุติถ้าจะเป็นรองเท้าผ้าใบ นะครับผ้าใบก็ใช้แบบผ้าฝ้ายออร์แกนิก
อืม
นะฮะจากฟาร์ม
อืม
organic farm ซึ่งก็มีอยู่ นะครับแล้วถ้าใช้เป็นหนังเนี่ยเขาเรียกว่าใช้เป็น sustainable leather หรือว่าเป็นหนังที่ ไม่ใช่หนังแท้นะครับแต่ว่ามีคุณภาพดีเป็นหนังที่ผลิตจากพืช นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ไปเบียดเบียนสัตว์ไม่ไปอะไรหลายๆอย่าง
อืม
อ่าเขาก็มีหลักการในการทำอย่างนี้หมดเลยไม่ว่าจะพื้นไม่ว่าจะหนังไม่ว่าจะผ้าใบนะครับขั้นตอนการผลิตเพราะฉะนั้นพอออกมาเนี่ย ราคาไม่ถูกนะผมไปเช็คราคามาเนี่ยขายอยู่ในบ้านเราเนี่ยตกประมาณ
อืม
ห้าหกพัน บาท
โอ
อืม้
นะเพราะฉะนั้นเป็นมันเป็นแบรนด์พรีเมียมนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่คนยอมซื้อนั่นคือสาเหตุที่ในปีล่าสุดนี้เขาขายได้ถึงสองล้านกว่าคู่
โอ
อื
นะ
ม
้
ก็ก็เป็นแบรนด์ที่เรียกว่ามาแรงทีเดียวนะครับก็ ความรับผิดชอบต่อสังคมความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยในโลกปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นจุดขายได้
ค่ะ
นะเหมือนอีกแบรนด์หนึ่ง Fry Freitag ที่เราเคยพูดกัน
อ้อ
อืม
นะครับ Freitag ก็ไม่ได้โฆษณาเยอะนะอาจจะเยอะกว่า
ค่ะ แต่มีคนดังถือเยอะ
เวชา นะแต่ว่า ด้วยความที่มันรักสิ่งแวดล้อมเนี่ยใช้วัสดุรีไซเคิลทั้งหมดเนี่ยนะครับก็เป็นอะไรที่เป็นกระแสขึ้นมาแล้วก็ยอดขาย
อา
ก็ดีราคาสูงเช่นกัน นะครับ
อืม
อืม
ก็ขายได้ในราคาพรีเมียม อันนี้เป็นจุดที่น่าสนใจแต่ทีนี้ถามว่ายอดขาย เป็นหมื่นล้านบาทต่อปีเนี่ยนะครับสองล้านกว่าคู่เนี่ยติดอันดับโลกก็ยังก็ต้องบอกว่ายังเขาก็กำลังไต่เต้าอยู่นะครับ
อืม ค่ะ
อือหือ
แน่นอนแบรนด์เก่าๆเนี่ยก็ยังเป็นแบรนด์ที่ มียอดขายที่สูงกว่าอยู่มากนะครับแน่นอนแบรนด์อันดับหนึ่งของโลกคงทายกันไม่ผิด สำหรับ sneaker
อืม ค่ะ
ก็คือ Nike
ค่ะ
โอ้
นะครับ Nike มียอดขายถึง ห้าสิบเอ็ด billion
อืม
ยู เอส นะครับ
ห้าหมื่น
ห้าสิบเอ็ด billion ยูเอส
ค่ะ
นะซึ่งซึ่งซึ่ง VEJA ยังห่างมากนะครับ
ยังห่างอยู่
ในขณะเดียวกัน
อืม
Nike ก็ทิ้งอันดับสองลิฟ นะ Nike เป็นแบรนด์อเมริกันใช่ไหมครับ
อืม
ก็
อันดับสองคือเป็นแบรนด์เยอรมันก็คือ Adidas
ค่ะ
อืม
Adidas ถูกทิ้ง อยู่เท่าตัว นะครับคือยอดขาย
อืม
Adidas ประมาณ ยี่สิบสาม billion
อืม
ยู เอส ดอลลาร์
ค่ะ
นะครับ พอถัดมาก็เป็นแบรนด์คู่แข่งของ Adidas ซึ่งเป็นพี่น้องทะเลาะกันแล้วก็แยกมาทำ ก็คือ Puma นะครับ
อ๋อ
Puma ยอดขายก็โอ้โหห่าง Adidas ไปอีกสามเท่านะครับคือได้ประมาณ
ค่ะ
เก้าจุดสาม ล้าน ไอ้ billion เก้าจุดสาม
อืม
billion นะครับอ่า
อืม
ยู เอส ดอลลาร์ซึ่งห่างจาก Adidas ที่เป็น ยี่สิบสาม แล้วก็ Nike อันดับหนึ่ง ห้าสิบเอ็ด ห่างกันเยอะนะ
อืม
หนึ่ง สอง สาม
อ่าแล้วตัว VEJA นี่ล่ะคะ
นะครับ ยังไม่ถึงหนึ่งล้าน
อืม
นะครับยังไม่ถึงหนึ่ง billion ยังไม่ถึงหนึ่ง billion นะฮะยอดขายก็หมื่นล้านบาทลอง
อืม
convert ดูนะมันก็ไม่ถึงไม่ถึงหนึ่ง
อืม
billion
ค่ะ
นะครับ ก็ ถัดมาสิน่าสนใจแบรนด์ที่เป็นอันดับสี่ ซึ่งซึ่ง หลายคนบอกว่าจริงๆมันอันดับหนึ่งนะเพราะว่า ฝรั่งนับยอดขายไม่ครบ
<chuckles>
เพราะมันเป็นแบรนด์จีนที่ชื่ออันต้านะครับ
โอ
อา
เอเอ็น
้
ที เอ อันต้า
ค่ะ
อันต้าเป็นแบรนด์ที่มาแรงในเอเชียมากๆแล้วก็มี
ค่ะ
นักกีฬาระดับโลกหลายคนหันมาใช้แล้วนะ
โอ
อื
ครับ
้
ม
ผมก็มีอยู่คู่หนึ่งไปตอนไปเซี่ยงไฮ้อดไม่ได้ต้องขอลองซื้อมาลองนะครับก็ราคาไม่แพงมากถ้าเทียบกับกับแบรนด์อย่าง
ค่ะ
Nike Adidas นะครับแต่ว่าคุณภาพเนี่ยสู้ได้
ค่ะ อืม
อันต้าตอนนี้ถ้าถ้าฝรั่งเคลมเนี่ยก็จะบอกว่ายอดขายอยู่ที่ แปดจุดหก billion ซึ่งใกล้เคียงกับ Puma นะครับก็เป็นลักษณะนั้นพอถัดมาก็เป็น
อา
อืม
แบรนด์อื่นๆที่ที่เรียกว่าพอๆรู้จักกันอยู่นะครับอย่างเช่น Skechers New Balance นะครับมีแบรนด์ของเอเชียอีกแบรนด์หนึ่งก็คือ Asics ของญี่ปุ่น
อืม
นะครับแล้วก็แบรนด์ที่มาแรงอีกแบรนด์หนึ่งตอนนี้วัยรุ่นนิยมมาก
อืม
อ่าไม่วัยรุ่นก็หันมานิยมแล้วชื่อแบรนด์ On
อ๋
อ๋ อ
โอ เอ็น
อ
On ใช่ไหมอันนี้เป็นแบรนด์ของสวิส
อ่า
ซึ่งอย่าง
ค่ะ
On เนี่ยยอดขายประมาณสอง billion นะครับซึ่งซึ่งทาง
อืมอืม
อ่า VEJA ก็ยังตามแบรนด์พวกนี้ไม่ทัน
ค่ะ
นะครับ
แต่เขาก็ชูจุดแข็งอยู่นะคะ
มีอีก
เพราะว่าคือแบรนด์อื่นๆที่คุณวิทยวัฒน์เล่ามาเราก็จะรู้สึกว่าอาจจะเด่นเรื่องของเป็นแบรนด์ที่เก่าแก่อยู่มานานแล้วมีชื่อเสียงใส่สบายแต่ว่า VEJA เขาก็เน้นเรื่องสิ่งแวดล้อมแบบนำมาเลยเนาะ
ใช่ มันก็เป็น differentiation เป็นจุดจุด
อืม อืม
ขายที่ชัดเจนนะครับแต่ขณะเดียวกันคุณภาพเขาก็ไม่ใช่ด้อย
ค่ะ อืม
เพราะอย่างอย่างจริงๆเขามีหลักการในการออกแบบทั้งสิ้นนะครับ อย่างอย่าง VEJA เนี่ยเขามีโลโก้เป็นรูปตัว V อยู่ที่รองเท้า
ค่ะ
ค่ะ
ไอ้ตัว V ไม่ใช่แค่แปะไว้สวยๆนะครับ ตัว V เนี่ยถูกวางในตำแหน่งที่ support เรียกว่าทำให้เกิดความแข็งแรงด้านข้างของรองเท้า
โอ
อ
ทำให้ใส่สื
้
ม
บายด้วย
คิดมาแล้วโอ้
ครับ และตรงนั้นเนี่ยไม่ยุบตัว ก็ก็เป็นลักษณะนั้นก็คือมีประโยชน์ด้วยนะครับ
อื ม
ก็เลยกลายเป็นเป็นโอเคใครใส่รองเท้าตัว V ก็มีความเท่ไปอีกแบบหนึ่ง
เออ
นะครับเป็นคุณคุณเป็นคนรักสิ่งแวดล้อม
อืม
ค่ะ
ซึ่งซึ่งฝรั่งจำนวนมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งดาราเนี่ย อ่าเห่อเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะ
อืม
นะครับ อะไรที่ทำให้เห็นว่าเป็นคนดีเป็นคนรักโลก รักสังคมเนี่ยเขาก็จะเลือกใช้แบรนด์เหล่านี้อ่ามีหลายคนที่เป็น
อืม
เป็นซีเลบแบบนั้นนะครับ แล้วก็มีแนวคิดแบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกใช้แบรนด์ประเภทนี้อยู่ นั้นก็เลยทำให้แบรนด์นี้ค่อยๆเติบโต เชื่อว่า ในอนาคตอันใกล้นี่ก็จะเติบโตอย่างอย่างอย่างแรงเช่นเช่นเดียวกัน
อ
ยังไม่
อืมื
ม
แน่ใจวันนี้จบรายการนี้ไปหลายคนอาจจะสนใจ VEJA ขึ้นมา
ต้องไปหาซื้อนะ
เออ
search ดูใน Lazada ใน Shopee มีนะครับ
เออ
มีขาย
แต่ราคาเขาก็
มีขายแต่ระวัง
ราคาเขาก็แรงเหมือนนะ
ต้องต้องเตือนว่าระวังของปลอมนะ
เออ
ค่ะ
ของปลอมเนี่ยจะตกประมาณพันกว่าบาท
โอ
แล้ว
้
เออ
ก็ไม่ใช่ร้านเป็นอ่าคุณต้องหาร้านสมมติเข้า Lazada นี่ต้องเป็น Lazada Mall
อืม
ราคาจะอยู่ประมาณห้าหกพันบาท
ห้าพันกว่าบาท
ค่ะ
นะครับถ้าพวกพันกว่าบาทเนี่ยเจอของปลอมแล้วจะผิดหวังนะฮะ
อืม อ๋อ
ก็จะเป็นลักษณะนั้น
มันใส่
ซึ่ง
อืม
ดีไหมมันใส่ดีไหม
ไม่รู้ผมผมต้องลองลองยังไม่ได้ลองแบรนด์นี้นะครับยังไม่ได้ลองแบรนด์นี้
อ๋อยังไม่มี อ๋อ อืม
รองเท้าก็เต็มบ้านไปหมดแล้ว
<laughs>
<laughs> ใส่ทีละคู่ด้วยนะ
แต่แต่ก็เป็นคนชอบลองนะครับเป็นคนชอบลองเนี่ยพอ
แล้วมันก็ใส่ได้แค่ทีละคู่
มีความคิดว่าโอเคพอรู้จัก VEJA แล้วเนี่ยคิดว่าคงต้องลองมาสักคู่หนึ่ง
อืมค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าความความโดดเด่นเรื่องของการใส่ใจสิ่งแวดล้อมมันทำให้ให้คนดังๆหันมาเลือกใส่กันมากขึ้นตรงนี้ก็เป็นจุดขายที่หลายๆแบรนด์หลายๆสินค้าเนี่ยเริ่มใส่ใจกันมากขึ้นด้วยนะ
ก็
อืม
ใช่นะครับมีแบรนด์ไทยที่น่าสนใจแล้วต้องขอชมเชยเลยนะครับอ่าแบรนด์ไทยชื่ออ่าพิพัชราเคยได้ยินไหม
ไม่เคยค่ะ
พิพัชราเนี่ยเป็นของคุณเพชรพิพัชราซึ่งเป็นภรรยาของดาราดังคุณชรจินดาโชติ
อืม
พี่พัชรา
นะครับ ทำเสื้อผ้าที่ผลิตมาจากพลาสติก
อืม
อื
นะคือ
ม
ขวดพลาสติกหรืออะไรทั้งหลายเนี่ยฝาจุกพลาสติกเนี่ยเอาไปแปลงแล้วก็ทำมาเป็นเหมือน มันเหมือนอะไรอะเหมือนเหมือนโมบายอะนะครับ แล้วทั้งชุดทั้งชุดเขาเป็นเหมือนโมบายเลย แล้วก็กำลังโด่งดังขายไปได้
อืม
หลายประเทศแล้ว
อืม
นะครับและในไทยดาราก็เริ่มนิยมที่สำคัญคือลิซ่าเคยใส่
โอ
นะครับลิ้ซ่าใส่ออกงานทั้งงานหนึ่งก็ดังเลย
อืม อ
นะครับโดืยโดยไม่ต้องจ้างอันนี้นะครับก็เป็นแบรนด์ที่กำลังมาแรงแล้วก็น่าสนใจมากเลยก็คือคุณอยากได้สีอะไรนะครับเราก็ไปเก็บพลาสติกสีนั้นมาทำเช่นฝาจุกของเป๊ปซี่เป็นสีฟ้า
ม อ๋อ
ฝาจุก
อื
เป็นอ c เซสซอรี่
ของโค้กเป็นสีแดงก็จะได้แผ่นพลาสติกที่เป็นสี
ม
สีนั้น
ฟ้าสีแดงตามตามต้นตำรับ
ค่ะ
ๆอ๋อ
นะครับ แล้วก็ทำออกมาขายเนี่ยแบรนด์พิพัชรากำลังมาแรง
ค่ะ
โอ
คือมันมี story เพราะว่ามันมาจากการรีไซเคิลพลาสติก
เป็นแบรนด์หนึ่ง้ที่ ใช่นะครับอันเนี้ยเป็นอะไรที่ที่
อืม
น่าชมเชย
ค่ะ
นะครับแล้วก็เรียกว่าเป็นคนสมัยใหม่ที่ทำอะไรที่ เรียกว่าโลกนี้กำลังต้องการอยู่นะครับ
อ
อืม
การช่วยกำจัด
ืม
ขยะพลาสติกเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องที่ดีมากแบรนด์
ค่ะ
VEJA เขาก็ทำนะครับในส่วนที่ต้องใช้เป็นพลาสติกหรืออะไรเนี่ยก็เป็นพลาสติกที่นำขวดพลาสติกหรืออะไรเหล่านี้มารีไซเคิล
อือหือ
แล้วก็ทำเป็นวัสดุที่ทำรองเท้าทั้งหมดเลยนะครับทุก
โ
อ๋อ
อย่าง
ห
ค่ะ
ก็
เก๋
เรียกว่า
นี่ก็เป็นจุดเด่น
สร้างจุดขายให้กับตัวเอง
นะฮะ ใช่นะครับทีนี้เราเราพูดกันตั้งแต่ต้นบอกว่าอย่างแบรนด์
อืม
VEJA เนี่ยเออเขาขายได้เยอะนะนะครับเป็นหมื่นล้านบาทเป็นสองสองล้านคู่เนี่ย
ค่ะ
โดยไม่ต้องพึ่งกระแสโฆษณา
อืม
อะไรเท่าไหร่ก็อยากจะเล่าให้ฟังด้วยว่ามันก็มีแบรนด์อื่นๆที่เขาสามารถทำได้เช่นกัน
อืม
โดยไม่ต้องพึ่งกระแสโฆษณาหลักคือใช้โฆษณาน้อยแล้วก็มีเทคนิคนะครับหลายๆอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่อง
ค่ะ
word of mouth ในในโลกปัจจุบันเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ นะครับเช่นผู้บริโภคมา มีประสบการณ์เองแล้วก็แนะนำกันเองเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่มีทรงพลังที่สุดในโลกออนไลน์
ค่ะ อืม ใช่ใช่
นะครับ กรณีแรกที่จะเล่าให้ฟังก็คือ Krispy Kreme นะ Krispy Kreme เราก็รู้จักกันดีเป็นโดนัทนะ
อืม
ค่ะ
ครับเป็นโดนัทก็ก็ ในอเมริกาเนี่ยเขาก็ใช้กระแสตรงนี้นะครับกระแสออนไลน์ก็คือ อ่า คนมาชิมแล้วก็ชอบแล้วก็มา เผยแพร่
ค่ะ
กันแล้วก็มีการเรียกร้องด้วยก็คือเรียกร้องให้เปิดร้าน Krispy Kreme ใกล้ๆบ้าน นะครับก็เลยกลายเป็นกระแสและทำให้แบรนด์นี้เป็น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 ที่นิยม
<chuckles> อ
จุดืจุดสำคัญก็คือแบรนด์เหล่านี้มักจะมี
ม
ออนไลน์เครื่องมือออนไลน์สำคัญอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับที่มีผู้ติดตามเยอะแล้วก็สามารถสร้างเป็นกระแสได้อย่างรวดเร็วอย่างกรณีของ Krispy Kreme เนี่ยเขามีผู้ติดตามถึงห้าล้านคนบน Facebook นะครับเพราะนั้นเขาใช้
อืม
Facebook ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์
ค่ะ
มากๆได้เช่นกัน
คืออย่าง
นะฮะ
อย่าง Krispy Kreme เนี่ยถ้าเกิดใครไป กุ้งจะเจอประจำนะสนามบินดอนเมืองเนี่ยเวลาบินต่างจังหวัด จะต้องมีคนถือ Krispy Kreme ขึ้นเครื่องบินนุ้ย
ใช่ เออนุ้ยก็เจอตลอดเหมือนกันค่ะ
เออแสดงว่ายังเป็น โดนัทขวัญใจของ ของผู้บริโภคอยู่อะ
อืม
บางครั้งเราเราเราก็กินโดนัทโดยที่แบบว่ากินบ้างไม่กินบ้างเนอะเราไม่ไม่ได้กินกันบ่อยๆแต่พอเจอคนถือขึ้นขึ้นเครื่องกันเยอะๆเนี่ยอืมก็คิดเหมือนกัน
มันอยากกินขึ้นมา
เขาก็ต้นที่เราอยากกินเหมือนกันนะ
อยากกิน
<laughs> เออ
แต่แต่แต่ยังแรงไม่เท่าบะหมี่นะเวลาเขาเปิดบะหมี่ตอนดึกบนบนเครื่องบินเนี่ยกลิ่นมันจะหอมแล้วก็แบบ
อ๋อจริงจริง
มันทำให้เราอยากกินไปด้วย
เรานอนนอนอยู่บางทีอยากอยากจะลุกขึ้นมากินอ่ะ
<laughs> ยิ่งถ้าไปต่างประเทศกลับมานี่โอ้โห
นะอันนั้นมันมีกลิ่น ประกอบเออ
เนอะ
นะครับก็เป็นลักษณะนั้น
เออ
โอเคเรามาดูแบรนด์ที่สองกันนะครับ
ค่ะ
Krispy Kreme นี่มีอีกแบรนด์หนึ่งที่อเมริกาที่ที่เรียกว่าโด่งดังโดยไม่ต้องใช้อ่ากระแสโฆษณาหลักก็คือแบรนด์ที่เป็น superstore เป็นเป็น discount store ที่ชื่อ Costco
อืม
นะครับ
Costco โอ้
Costco นี่
Costco
จริงๆก็เหมือน Big C บ้านเรานะครับอ่าหลายๆแบรนด์เนี่ยของอเมริกาก็เลิกใช้สื่อหลักเข้าไปแล้วนะครับอ่าแบรนด์
ค่ะ
Costco เนี่ยบอกได้เลยว่าโตด้วยคูปอง
อืม
นะครับ คูปองอีเมล แจ้งส่วนลดนะครับเพราะ Costco ชื่อก็บอกอยู่แล้วเอาเรื่องราคาเป็นหลัก นะครับแล้ว
อืม
Costco เป็นที่ที่มีขายกระทั่งของแบรนด์เนมซึ่งเป็นของแบรนด์เนมราคาต้นทุน
อืม
นะก็เลยเป็นที่นิยมแล้วก็เนี่ยนะครับล่อนคูปองทางออนไลน์กันส่วนลดนะครับมีส่งอีเมลไปให้ลูกค้าอะไรเหล่านี้แล้วก็ส่งต่อกันไปก็ไม่ต้องใช้ เรียกว่าโฆษณา traditional advertising กันกันื
อืม อ ม
กันเยอะมากมายอะไรนะครับ
อืม
แล้ว
แบรนด์ที่สามนะแบรนด์ที่สามนี่เป็นแบรนด์ที่
ค่ะ
ฟังแล้วโกรธนิดๆนะ
ยังไงคะ
เพราะว่าขโมยของเราไปก็คือศรีราชาตา
อ๋
โอ
ตาไก่
้
อค่ะ
ของเวียดนามเนี่ยนะครับอ่าเป็นแบรนด์หนึ่งที่โฆษณาน้อยมาก
ค่ะ
<laughs> อืม
แต่ในที่สุดแล้วเนี่ยมันสามารถ อ่าทำยอดขายได้สูงนะครับจากปากต่อปาก
อืม
ได้มากกว่า ยี่สิบ ล้านขวดในปีที่ผ่านมา
โอ้โห
อืม
นะก็เป็นอะไรที่น่าน่าอิจฉา <laughs> แล้วก็น่าน่าโกรธด้วยว่าขโมยชื่อศรีราชาของเราไปนะครับ
ค่ะ
อืม
จนดังดังกว่าต้นตำรับของเรา นะ
อืม
อีกแบรนด์หนึ่งก็คงเป็นที่รู้จักกันแบรนด์ที่สี่ที่จะพูดถึงก็คือแบรนด์ที่ชื่อ GoPro นะครับ
โกโปร
GoPro ก็เป็นกล้องใช่ไหมครับ
อ๋อ
อ๋อ
สำหรับโดยเฉพาะยิ่งพวกนักกีฬาพวกนักปั่นจักรยานเนี่ยชอบติดไว้บนหมวกนะครับ
ใช่ใช่
แล้วก็ใช้ถ่ายทำหลายคนซีเลบหลายคนก็ใช้ถ่ายทำรายการ นะครับใช้ถ่ายทำคลิปต่างๆก็ใช้ traditional advertising ค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นๆนะครับอันนี้ก็บอกบอกเลยบอกว่ามีอาวุธสำคัญของเขาคือ
ค่ะ
YouTube นะครับเขามีคน subscribe YouTube ของของ GoPro เนี่ยถึง สองจุดหก ล้านคน นะ
อืม
ก็ก็คือถ้าถ้าคุณมี YouTube มี Facebook มี Instagram หรือมีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่สามารถ ขึ้นเป็นหลักล้านเนี่ยคุณไม่ต้องพึ่งโฆษณาแล้ว นะก็เป็นลักษณะนั้นเพราะฉะนั้น
อืม
อืม
ก็ลองหันมาพัฒนาให้ขีดความสามารถของดิจิทัลมีเดียในมือของคุณให้ดีก็สามารถทำธุรกิจได้โดยไม่ต้องเปลืองเงินโฆษณาเหมือนในอดีตนะครับเป็นลักษณะนั้น
อืมค่ะ สามารถทำการตลาดได้อย่าง
ใช่
สบายๆเลย
อืม
ใช่
แต่คือความยากคือกว่าจะไต่เข้าไปถึงตรงนั้นได้นั่นแหละคุณผู้ชม
ต้องมีต้องมียอดคนที่แบบ
ใช่ อยู่อยู่ที่คอนเทนต์
อยู่ที่คอนเทนต์
ติดตามเราในมือด้วย
นะครับ คอนคอนเทนต์ต้องทำคอนเทนต์เก่งคอนเทนต์น่าสนใจนะครับ
อืม
สม่ำเสมอด้วย
อ่าซึ่ง ใช่คนรุ่นใหม่เขาทำคอนเทนต์กันเก่งเพราะฉะนั้นอาจจะต้องจ้างคนรุ่นใหม่เยอะๆ
อ๋
อืม
นะแล้วต้องฟังภาษาของเขานะ
อ
เอาภาษาของนักโฆษณารุ่นเก่าไปไปลงเนี่ยคนรุ่นใหม่ไม่ซื้อนะ
<chuckles>
นะฮะต้องพูดจาในภาษาเขาด้วย
อืม
เออทุกอย่างต้องปรับตัวจริงๆนะคะเอาวันนี้
นะครับไลฟ์สไตล์อะไรต่างๆมันต่างกัน
อืม
ขอบคุณคุณวิทยวัฒน์มากเลยค่ะสนุกมากได้รู้จักกับอีกหลายแบรนด์แล้วก็เห็นการตลาดของเขาด้วยการตลาดแบบที่ไม่ต้องใช้เงินเม็ดเงินโฆษณาก็มีให้เห็นแล้วได้ผลด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
อืม ค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ คุณวิทยวัฒน์ชัยปาณีนะคะ นักการตลาดจะมาพูดคุยกับเราวันจันทร์นะคะ